สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้อง ลุงอาวเจ้าปู ชาวพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย กูคู่กูคนเด้อเจ้า วันนี้ข้าเจ้าจะขอเจิญจวน อีปออีแม่ ไอปีอีน้อง รวมถึงลูกเต้าหลานเหลนปากันจูงมือซ้ายย้ายมามือขวา ปากันมาพอมาแยง งานบุญประเพณีประจำปีของวัดเทพสุนทรินทร์ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านกลาง อำเภอสองจังหวัดแพร่ จื่องานว่า งานประเพณีแห่คัมภีร์ใบลาน ตั้งธัมม์หลวง ในโครงการอนุรักษ์คัมภีร์ใบลาน และโครงการตั้งธัมม์หลวง เตศมหาชาติ ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบเก้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะถึงนี้ ท่านจะได้พอแยงขบวนแห่คัมภีร์ใบลาน ตียิ่งใหญ่อลังการ ยังบ่ใจต่ออัน ท่านจะได้มาหันข่วงวัฒนธรรมสืบสานภูมิปัญญาคนมาเก่า แหมห้าเรื่องราวตัวกัน จะได้ฮู้ จะได้หัน จะได้ยะ จะได้ลงมือแปลงกันตอนนั้นเลยเจ้า ยังมีแหมนั่นก็คือ กาดมั่ววัฒนธรรมชุมชนของมะเกา ผลหมากหากไม้ ของกินของใจมาขายกันอย่างนักขนาดเลยล่ะเจ้า ที่ขาดบ่ได้ก็จะมีจั่งซอ มาฟ้อนแอะฟ้อนแอน ไข่ม่วนงานจันเล่ากัน ก็เจิญตั้งเพเลยเจ้า แหมน้อย เปิ้นยังมีเปิดเวที ลานเสวนาธรรม นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์พระอนุสรณ์กิติวันโน จากมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย และวิทยากรที่ทรงความรู้ทางด้านวัฒนธรรม เปิดเวทีอู้จ๋าเพื่อรักษาวัฒนธรรมที่ดีงามไว้เจ้า สุดท้ายเราจะรวมฟังเทศมหาชาติ อย่าพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ ที่วัดเทพสุนทรินทร์อำเภอสองจังหวัดแพร่ในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ ขอกราบเอิ้นเจิญจวน พุทธศาสนิกชนคนใจบุญทุกท่านทุกคน มาร่วมงานบุญประเพณีครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ อย่าลืมนะเจ้า ปะกันที่วัดเทพสุนทรินทร์ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดีเด้อเจ้า มาฟังเรื่องราวของการตั้งธัมม์หลวงกันสักหน่อย จุดมุ่งหมายสำคัญของการตั้งธัมม์หลวงสำหรับวัดมีหลายประการอย่างเช่น เป็นการรวบรวมคัมภีร์ต่างๆไว้เป็นหมวดหมู่ เป็นการฝึกหัดพระภิกษุสามเณรให้มีความรู้ด้านการอ่านคัมภีร์ให้คล่องแคล่วขึ้น ส่วนจาบานก็ถือเป็นการช่วยสร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน เป็นการสืบทอดจารีตประเพณี เพื่อเป็นการสร้างสอนคุณธรรม และความงามความดีที่สอดแทรกไว้ในการเทศน์โตยเจ้า